เที่ยวนี้นะฮะ เราใช้ปลายางไฟไทเกอร์นะครับ ลอง test ดูนะครับ
อือหือโดนแล้ว
เอาละฮะกินแล้วครับ หุ้ย ปลาอะไรก็ไม่รู้ที่
อืม
โดนอีกแล้วครับ
ผมว่าตัวใหญ่ตัวใหญ่ๆมันจะกินไม่ทันตัวเล็กนะพี่นะ
ใช่ฮะตอนนี้ตัวไซส์
มันจะมีไซส์เล็ก
แอบเล็กไปนิดนึง
ตัวใหญ่ๆมีแน่นอนครับไซส์3ไซส์4นี่แต่ว่าจะไม่ทันปลาเล็กเท่าไหร่
ครับจะเป็นปลาเก่าฮะไซส์ใหญ่ อันนี้เป็นปลาเพิ่งปล่อยใหม่
หลายเยอะนะหลายโลเลย3-4 โล
นะฮะ เดี๋ยวลองดูอีกไม้นะครับ
ตัวเล็กเหรอ สองตีอะไรอ่ะ
ปลายางครับ
ตีไปยัง อ่ะคุณได้ยินเสียงป๊อป
เอาอีกแล้วฮะ
อ๋อ
โดนอีกแล้ว
เด็กอีกนะ
โอ้โหเด็ก โอ้นี่เด็กเลยอ่ะ แหวนมาก
ไซส์เล็กไปนิดนะฮะ ใครชอบปลาจานก็ลองมาลองดูได้นะฮะกินจัดครับลงก็กินเลยทุกเกือบทุกไม้
โอ้ ครับ
โอเคครับ
ขออีกไม้ครับพี่
ลองดูนะฮะ
ขออีกไม้นึง มีพี่ส้มครับมาอีกคนนึง ฉายาเขาพี่ส้มเลยนะพี่ต๋องครับ
ส้มนาทานครับตอนนี้
อ๋อไม่ใช่ส้มเลียลมใช่ไหมพี่
ส้มเรียนล้มในอีกฉายานึงฮะ
อ๋อ
โอ้โห เชื่อไหม3 ทีไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
นะฮะเราดูนะตีใกล้ๆกันนะฮะ
โอ้โหจังไรโคตรมึงกัดกูไม่ติดเบ็ดเลยเหรอ เล่นสายหน้ากูเยินหมดเลยเนี่ย ข้างนอกไซส์ใหญ่กว่านะ
เดี๋ยวดูไกลๆนิดนึง
ปลายางมันหลุด
ยังหลุดนะฮะโดนกระชากเลย
โดนดูด
เอาใหม่เอาใหม่นะครับ เที่ยว
เอาแว่นเหรอ
เอาละฮะ
นี่ส้มวัดแล้ว
แว้นมาก
กัดอะไรครับน้าส้ม
กัดปลายางครับ
ยางไฟไทเกอร์เหมือนกันนะครับ
มันจะโดนก๊อป ออกสื่อแล้ว แว้นมาก นี่รุ่นใหม่เขาแน่เลยเนี่ย
ได้ขึ้นใหม่ไม่ปล่อย
นี่น่ายังไม่กล้าออกเปิดให้ออกโลกสู่โลกกว้าง เดี๋ยวสะบัดนะเดี๋ยวปากฉีก
เฮ้ยมีดูดครับมีดูด
ตามมาดูดจนฝั่งเลย
อยู่ทางฝั่งครับเดี๋ยวลงใกล้ ข้างๆตลิ่งนี่น้ำจะลึกหน่อย
ลึกเลยแหละ
อื้อหือ
นิดนึง
ลองตีบ้างไหมพี่ต๋องเอาตัวนี้ตีไหม
นี่แหละ
รอดูเดี๋ยวโดดคู่โดดคู่ ปนินเปล่า
จะกินอะไร